โรคเก๊าท์ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่ง มีผลมาจากการที่ในร่างกายของเรานั้น มีระดับของกรดยูริกในเลือดที่สูงเป็นเวลานาน ทำให้เกิดการตกผลึกของเกลือยูเรต บริเวณข้อและเนื้อเยื่อต่างๆทั่วทั้งร่างกาย สามารถเกิดได้ทั้งหมด ผลึกนั้นจะมีผลกระตุ้นต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เกิดกระบวนการอักเสบตามมา มาดูกันค่ะว่า แล้วโรคเก๊าท์นั้นพบในกลุ่มไหนอย่างไรได้บ้าง ส่วนใหญ่แล้วโรคเก๊าท์นั้นพบมากในเพศชายอายุตั้งแต่ 30 ปีขึ้นไป ส่วนเพศหญิงนั้นจะพบในช่วงของวัยหลังหมดประจำเดือน สำหรับอาการของโรคเก๊าท์ปรากฏได้หลายรูปแบบด้วยกันค่ะ คือข้ออักเสบ เริ่มแรกอาจเป็นแค่ข้อเดียว หรือปวดบวมแดงนิดหน่อย ซึ่งเกิดที่โคนข้อนิ้วหัวแม่มือ หัวแม่เท้า ข้อเท้า หรือว่าข้อเข่า เกิดได้หมดค่ะ ซึ่งอาการเริ่มแรกนั้นก็ปวดบวมแดง ร้อนข้อ เจ็บเมื่อกด และบางรายอาจมีไข้ร่วมด้วย บางคนก็จะพบก้อนโทฟัส ซึ่งนั่นหมายถึงการสะสมของผลึกเกลือยูเรตบริเวณเนื้อเยื่ออ่อน ข้อต่อกระดูก และกระดูกอ่อน พบได้ทั้งข้อศอก ตาตุ่ม นิ้วมือ นิ้วเท้า และถ้านานๆ ก็อาจจะพบนิ่วในทางเดินปัสสาวะร่วมด้วยสำหรับวิธีการรักษานั้นนะคะ ก็ควรใช้ 2 วิธีร่วมกันคือใช้ยาและไม่ใช้ยา การไม่ใช้ยาคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหารและเครื่องดื่ม ดังนั้นอาหารที่ควรทานเมื่อมีอาการกำเริบ ปวดตามข้อต่างๆ ควรเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนจากไข่ เต้าหู้ ลดการทานเนื้อสัตว์ทุกชนิด รวมถึงอาหารที่มีพิวรีนสูง เช่น เครื่องในสัตว์ ไข่ปลา และยอดผักต่างๆ ลดเลี่ยงอาหารอะไรบ้างการลดเลี่ยงนั้นคือการลดทานผลไม้ที่มีรสหวานจัด เช่น มะม่วง น้ำผลไม้ เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลฟรุกโตส เช่น ชาเขียว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และควรดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ 8 แก้ว และหมั่นสังเกตตัวเองอยู่เป็นประจำนะคะว่าทานอาหารชนิดไหนแล้วรู้สึกปวดข้อ ข้ออักเสบ ให้เลี่ยงอาหารชนิดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วโรคเกาต์เป็นโรคกรรมพันธุ์ชนิดหนึ่ง ควรตรวจสุขภาพถ้าสงสัยว่าเป็นเกาต์เพราะเกาต์กับรูมาตอยด์นั้นมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน โดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อเป็นเกาต์นั่นหมายความว่าไตของเรานั้นเริ่มทำงานผิดปกติ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะก็แนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์ค่ะ ที่ออกแบบมาเพื่อคนเป็นเกาต์โดยเฉพาะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์ วันนี้จะมีคลิปดีๆของผลิตภัณฑ์ดีเก๊าท์มาฝากกันค่ะ
ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ โรคเก๊าท์เป็นโรคข้ออักเสบโดยมีสาเหตุมาจากภาวะกรดยูริกในเลือดสูง ส่งผลให้มีอาการปวด แสบร้อน บวมแดงตามข้อต่ออย่างเฉียบพลัน ดีเก๊าท์อุดมไปด้วย Rehmannia root หรือเสกตี ยาสมุนไพรจีนโบราณ ผสานกับแดนดีไลออน และกาโนเดอร์มาลูซิดัม หรือเห็ดหลินจือ มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูไต และช่วยปรับระบบการขับกรดยูริกทางไตให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งยังมี wolfberry fruit หรือเก๋ากี้ อันอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์ โพลีฟีนอล แคโรทีน และไพราโซล ช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบ เสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อและกระดูก และยังมีขมิ้นชัน กระชายดำ ที่สามารถขจัดสารพิษออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในตับและไตได้อีกด้วย ให้ดีเก๊าท์ได้ช่วยฟื้นฟูสุขภาพของคุณ ดีเก๊าท์เพื่อโรคเก๊าท์เพื่อคุณ